สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรี บีพีฟาร์มนะคะ วันนี้โบก็จะพาคุณผู้ชมมาเดินเล่นในสวนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นเย็นของวันอาทิตย์แล้วนะคะ ซึ่งตอนเย็นก็แดดก็ยังร้อนมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็เวลา สิบห้านาฬิกานะคะ หรือว่าห้าโมงเย็นแล้วนะคะ แดดก็ยังเปรี้ยงอยู่เลยนะคะ วันนี้อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาก็คือร้อนมากๆ ร้อนจนจะเปื่อยอยู่แล้วนะคะ อ่ะ ว่าแต่คนนะคะ มาดูผักของโบในวันนี้ เนี่ยยังไม่ฟื้นเลยนะคะ ยังร้อนแล้วก็ยังสลบอยู่แบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้คือคือเสียงมากๆเลยที่โบคิดว่าผักมันจะขมนะคะ เพราะว่าสลบเนี่ย หลายรอบมากนะคะ หลายรอบหลายวันแล้วนะคะ ที่สลบทุกวันเย็นเย็นมาตอนเช้าก็ฟื้นอะไรแบบนี้ พอกลางวันมาก็สลบแบบนี้นะคะ เนี่ยก็เสี่ยงมากๆเลยนะคะ แล้วก็โบคิดว่ามันจะทำให้ผักแก่ไวด้วยนะคะ ตัวนี้โบก็จะได้เก็บแล้วน่าจะประมาณสี่ สี่สิบวันแล้วนะคะ อันนี้โบก็จะ อ่ะถึงเวลาก็จะต้องได้เก็บนะคะ คงจะไม่ได้เอาไว้ให้มันโตไปมากกว่านี้นะคะ เพราะว่า อายุของผักมันก็มีผลต่อรสชาติด้วยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวมาเปิดดูน้ำในกล่องด้วย อันนี้ก็ลดประมาณหนึ่งนะคะ ลดไปประมาณสามนิ้วนะคะ ซึ่งตัวนี้โบก็ไม่ได้เติมน้ำระหว่างรอบปลูกเลยนะคะ เพราะว่าอายุสามสิบวันโบก็ย้ายขึ้นมาปลูกอยู่นี้โบก็ประมาณ อ่าสิบกว่าวันนะคะ ก็เลยไม่ได้เติมน้ำเติมปุ๋ยอีกรอบนะคะ จะ วันนี้โบจะเติมแค่น้ำเปล่านะคะ เพราะว่าจะรอเก็บแล้ว อันนี้ไม่ได้เปิดดูเลยนะคะ อ้าว อันนี้น้ำลดเยอะมากๆนะคะ ไม่รู้ว่าถุงดำรั่วหรือเปล่านะคะ อันนี้ยอมรับเลยว่าไม่ได้เดินดูนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยราก อ่า ฟองน้ำแห้งมากๆเลย แล้วก็รากมาเป็นพวงอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้เนี่ยทำให้ ผัก โตช้านะคะ ผักทำให้ผักแคแกลนด้วยนะคะ เพราะว่า อ่ะนี่ดูตรงนี้รากเขาไม่ได้ออกตรงนี้เยอะนะคะ ถ้ารากเขาออกจากตรงนี้เยอะนะมันจะโตไวนะคะ เท่าที่โบสังเกตมานะคะ ที่สวน เนี่ยถ้ามันเป็นพุ่มอยู่ข้างล่างเนี่ย ก็ไม่น่าจะไหวนะคะ เนี่ยต้นก็ไม่ได้โต น้ำลดเยอะแบบนี้ แต่วันนี้โบคงจะเติมแค่น้ำเปล่านะคะ คงจะไม่ได้เติมปุ๋ยอีกแล้ว เพราะว่าจะเก็บแล้ว นะคะ เนี่ยไม่ควรเลียนแบบเลย โอ้ย ไม่ได้เดินดู อันนี้สดชื่นนะคะ สองกล่องนี้ก็คือแบบ เหี่ยวแต่แสบเลย เอาเหี่ยวมากๆนะคะ เนี่ย เนี่ยตัวนี้เห็นไหมคะ ถ้ารากออกจากฟองน้ำตรงนี้นี่ ก็คือเขาจะสดชื่นแล้วก็โตไวรู้สึกว่า ใบของเขามันจะสดใสมากกว่านะคะ เนี่ย ดูทรงภูมิทรงต้น แล้วมาดูตัวนี้ เหี่ยวไปหมดแล้วนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่น้ำลดไวกว่าปกตินะคะ หรือว่าประมาณ คุณผู้ชมที่ไม่ได้อนุบาลต้นกล้าก่อนนะคะ อย่างเช่นว่า ครบ สิบสี่ วันแล้วนะคะ ก็เอาย้ายขึ้นกล่องปลูกเลยนะคะ ก็คือย้ายเอาเอาขึ้นกล่องปลูกตั้งแต่อายุ สิบห้า สิบหก วันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าช่วงประมาณสัก กี่วันดี ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อย่างเงี้ยก็ก็ลองเปิดกล่องดูด้วยนะคะ โบคิดว่าช่วงช่วงอายุเท่านั้นควรจะได้เติมน้ำเติมปุ๋ยอีกนะคะ เพราะว่ารากช่วงนั้นกำลังออกมาเยอะมากเลยนะคะ ก็คือโบได้มีการอนุบาลก่อนไงคะ ก็คืออยู่อีกกล่องนึงแล้วก็โบย้ายมาอีกกล่องนึงเนี่ย มันก็เลยระยะสั้นๆนะคะ ไม่ได้อยู่ในกล่องเดิมๆนาน รากของโบก็ไม่ได้ขาวนะคุณผู้ชมก็ออกสีเหลืองๆน้ำตาลด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำที่บ้านโบใช้เป็นน้ำเอ่อเป็นน้ำบาดาลนะคะ ซึ่งซึ่ง ค่า พี เอช มันก็สูงนะคะ อยู่ที่ประมาณเจ็ดนะคะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยโบยังไม่ได้วัดดูอีก ยังไม่กล้าวัดนะคะ ก็คือปลูกไปเลยนะคะ ก็เหมือนมีอาการจะรากเน่าด้วยนะคะ ตัวนี้อยู่รากรากที่อยู่ข้างใน แต่ว่าก็ไม่ได้ใช่ปัญหา สักเท่าไหร่นะคะ ก็คือบางรอบเนี่ยก็จะรากขาวบางรอบก็รากสี ออกเหลืองๆนะคะ น้ำตาลแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าอากาศร้อนด้วยนะคะ น้ำในกล่องเนี่ยไม่ได้ร้อนเลยนะคะ เนี่ยน้ำในกล่องนี้ยังเย็นปกติเลยนะคะ แต่ว่าช่องว่างตรงนี้ของของของในกล่องเนี่ยช่องว่างระหว่างฝากล่องแล้วก็ อ่ะน้ำนะคะ ตรงนี้มันก็จะอบอ้าวนะคะ เพราะว่าแสงแดดมากระทบตรงนี้แล้วก็จะเกิดความอบอ้าวอยู่ข้างในนะคะ แต่ว่ากล่องปลาแซลมอนเนี่ยก็คุณคุณสมบัติของเขาก็จะกักเก็บความเย็นได้ดีอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเม็ดโฟมที่หนากว่ากล่องกุ้งนะคะ โบคิดว่าอย่างนั้น แต่ก็ ถึงว่าแหละนะคะ แดดบ้านเราคือมันร้อนซะจริงๆนะคะ ยังไงก็เอาไม่อยู่นะคะ แล้วสแลนที่โบใช้เนี่ยเป็นแค่สแลนแบบทอหนึ่งเข็มแค่ห้าความทึบแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ มันก็เลยเอาไม่อยู่นะคะ ซึ่งโบก็ได้สั่งแบบสีเงินอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นแบบทอสามเข็มโบยังไม่ได้เอามาใส่นะคะ เพราะว่ากำลังรอสั่งพลาสติกมุง อ่ามุงโรงเรือนอยู่นะคะ เพราะว่าจะเข้าหน้าฝนแล้วโบก็เลยจะอ่ะสั่งมาติดเอามาติดเลยนะคะ โบจะใส่เป็น อ่าพลาสติกก่อนแล้วโบจะใส่สแลนข้างบนนะคะเพราะว่า ถ้าเข้าพายุฤดูร้อนแล้วเนี่ยลมน่าจะแรงนะคะซึ่งหลังคาสังกะสียังอยู่ไม่ได้นะคะโบคิดว่าอ่ะ พลาสติกมันจะอยู่ได้ยังไงนะคะโบก็เลย ต้อง คิดว่าจะเอาสแลนไว้บน อ่าพลาสติกนะคะ อันนี้จะลองดู เดี๋ยวให้โบลองดูก่อนนะคะหรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะลองทำแบบไหนนะคะก็ทักกันเข้ามาได้นะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ถ้าแถวพวกนี้เนี่ย green oak ยังไม่ยังไม่สลบเท่าไหร่นะคะส่วนมากจะเป็น red oak ที่สลบนะคะเพราะว่าใบใบใบเขามันยาวแล้วก็มันอ่อนกว่านะคะ เนี่ยถ้าแบบนี้ ใบมันไม่ค่อยสดใสถ้าเป็นแบบนี้นะคะใบไม่ค่อยสดใส มันจะสีเขียวเข้มๆกว่า นี่โบโบเรียกว่าผักแก่ก่อนอายุนะคะแบบนี้ เนี่ยสลบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นอ่าเป็นใบไหม้แล้วก็แห้งไปในที่สุด ปกติแล้วถ้าเป็นหน้าหนาวนะคะ Red Oak เนี่ยจะได้เก็บก่อนเพื่อนเลยนะคะเพราะว่า Red Oak เนี่ยจะโตไวนะคะแล้ว Green Oak เนี่ยโบจะได้เก็บทีหลังนะคะแต่รอบนี้เนี่ยโบจะได้เก็บ Green Oak ก่อนนะคะรอบอ่าส่วน Red Oak โบอาจจะได้เก็บทีหลังนะคะ โอ้อันนี้เพลี้ยลงเยอะมากๆเลยจะได้เก็บทิ้งนะคะต้นนี้ โอ้ นี่ต้นนี้ยางเยอะ ตัวสีดำๆนี้ก็คือตัวการเลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะได้เก็บทิ้ง โอเควันนี้ก็พามาเดินดู สวนเฉยๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฟินเลย์ อันนี้เป็นฟินเลย์ไอซ์เบิร์กนะคะ ฟินเลย์ไอซ์เบิร์ก เมล็ดสีขาว อายุห่างกันหนึ่งสัปดาห์ ตัวนี้เก็บแล้วรอบอาทิตย์หน้าตัว รอบพวกนี้จะได้เก็บแล้วตัวนี้ก็รอบต่อไปที่จะได้เก็บนะคะ ส่วนรอบต่อไป รอบต่อไปยังไม่ได้ขึ้นเลยยังอ่า รอบต่อไปน่าจะเป็นพวกนี้ นะคะจะเป็นกรีนปัตตาเวียทั้งหมดเลย แล้วก็จะเป็นที่อนุบาลไว้อยู่ ก็จะมีรอบเมื่อกี้มีอยู่ประมาณสองรอบนะคะที่ไม่สำเร็จ ที่เพาะไม่สำเร็จนะคะ ก็เลยอาอาจจะขาดช่วงอยู่ประมาณ สองรอบนะคะ หรือหนึ่งรอบนี่แหละนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ